สวัสดีค่ะทุกคน เราเจอทะเลสาบหนึ่งในป่านี้ ตอนนี้เราต้องคิดวิธีเอาน้ำกลับหมู่บ้านก่อน แต่แค่เอาถังเดียวกลับไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เราขุดเขื่อนเลยดีไหม เอาน้ำไหลถึงหมู่บ้าน ขุดตามทางนี้ ทางไกลอาจต้องใช้เวลานานหน่อย น้ำไหลตามทางนี้แล้ว ดีมาก ชาวบ้านต้องขอบคุณเราแน่ๆเลย